สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูหนึ่งวันในการฝึกงานของเราอีกวันนะคะ ตอนนี้ถึงโรงงานประมาณหกโมงเย็นกว่าๆนะคะ ทุกๆวัน แล้วก็จะมาสแกนบัตรเข้าบริษัทนะคะ สแกนบัตรเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้า อี เอส ดี ของโรงงานนะคะ ใส่รองเท้า อี เอส ดี เพื่อป้องกันไฟดูดหรือไฟรั่วอะไรต่างๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรา ใส่รองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ พอเราใส่เสร็จปุ๊บ เราก็เดินเข้าโรงอาหารไปหาที่นั่งกินข้าวกันค่ะ อันนี้คืออาหารของเรานะคะ น้ำแดงเหมือนเดิมเพิ่มพลัง ก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีบางวันก็อร่อย บางวันก็ไม่อร่อยนะคะ แล้วแต่วันก๋วยเตี๋ยว อันนี้เหมือน เหมือนจะไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> โอ้ ขอบตาไม่ไหวแล้ว อันนี้กำลังทุกคนกำลังใส่ชุดจะเริ่มทำงานแล้วนะคะ หนูก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็ไม่ได้ทำอะไร อันนี้คือเลิกงานแล้วนะคะ เตรียมตัวกลับบ้าน วันนี้เลิกตีห้านะคะ วันนี้สองเจ็ดไม่มี โอ ที ประวัติศาสตร์มาก แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอ็น ไปนะคะ